และแค่นี้มันก็มากพอครับที่จะส่งให้เขาเนี่ยมีชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ปี 2021 นี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเดียนะครับใน Channel Moodear สำหรับนักเตะที่ผมจะพาทุกคนมารู้จักกันในวันนี้เนี่ยเขาเป็นกองกลางห้องเครื่องคนสำคัญของเชลซีครับและยังเป็นนักเตะที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ปี 2021 ด้วยครับและแน่นอนครับชื่อของเขาก็คือจอร์จินโญ่ครับ จอร์จินโญ่เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มจากบราซิลครับเขาย้ายมายังประเทศอิตาลีตั้งแต่อายุ 15 ปี เขาเริ่มต้นเส้นทางสายนักฟุตบอลอาชีพกับทีมเยาวชนของเวโรนาครับโดยเขาใช้เวลาอยู่กับทีมเยาวชนของเวโรนาอยู่ 3 ฤดูกาลครับ ก่อนจะถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงปี 2010 ถึง 2014 หลังจากที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเวโรนาได้จอร์จินโญ่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมและสุดท้ายจอร์จินโญ่เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการช่วยพาเวโรนาเลื่อนชั้นมาสู่ลีกสูงสุดของอิตาลีในรอบ 11 ปีครับก่อนที่เขาจะถูกนาโปลีซื้อตัวไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมปี 2014 ครับแน่นอนครับในการที่ย้ายไปทีมที่ใหญ่ขึ้นมันก็ยังมีความกดดันที่มากขึ้นและการแข่งขันที่สูงขึ้นแต่จอร์จินโญ่เนี่ยก็สอบผ่านบททดสอบนี้ได้สบายๆเลยครับโดยเขาใช้เวลาไม่นานในการที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมนาโปลีเขาเป็นกองกลางจอมเทคนิคสามารถอ่านจังหวะของเกมได้ดี มีการจ่ายบอลการเคลื่อนที่มีความคล่องแคล่วที่ดีครับนั่นทำให้เขามักที่จะได้เล่นในตำแหน่งของ playmaker ครับที่คอยเชื่อมเกมอยู่ตรงกลางระหว่างเกมรับไปเป็นเกมรุกโดยตลอด4ฤดูกาลครึ่งในถิ่นซานเปาโลเนี่ยจอร์จินโญ่ลงเล่นไปถึง 160 นัดและทำได้ 6 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์เขาเป็นส่วนสำคัญในการช่วยพาทีมคว้าแชมป์อิตาเลียนคัพวินเนอร์และอิตาเลียนซูเปอร์คัพแต่ถึงแม้จะมีผลงานที่ดีแค่ไหนกับทีมแต่สุดท้ายงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลาครับเพราะว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2018 นายใหญ่ของนาโปลีอย่างมาริซิโอ ซารีเนี่ยย้ายไปคุมทีมเชลซีในเกาะอังกฤษและเป้าหมายแรกของซารีที่จะดึงมาเสริมทัพนั่นก็คือจอร์จินโญ่ครับซารีเนี่ยไม่รอช้าครับที่จะให้เชลซีไปดึงตัวจอร์จินโญ่อดีตลูกทีมคนสำคัญมาร่วมทีมเชลซีและแน่นอนครับจอร์จินโญ่เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ตัวของซารีรวมไปถึงแฟนบอลเชลซีเองผิดหวังเพราะนอกจากการเล่นที่เต็มไปด้วยเทคนิคการแย่งบอลที่ยอดเยี่ยมและการยืนตำแหน่งของเขาในเวลาที่ไม่มีบอลแล้วเนี่ยเขายังมีเกมรับที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งในฤดูกาลแรกเนี่ยเขาลงเล่นให้กับเชลซีในยุคของซารีไปถึง 54 นัดครับ แบ่งเป็นการเล่นในลีกสัก37 นัดและแน่นอนครับ 37 นัดเนี่ยมันมาจากการลงสนามเป็นตัวจริงทั้ง 37 นัดเลยแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ฤดูกาลแรกของจอร์จินโญ่กับเชลซีเนี่ยเขาก็สามารถจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จครับชีวิตจอร์จินโญ่เนี่ยเหมือนจะค่อยๆไปได้สวยกับเชลซีเพียงแต่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทีมเชลซี จอร์จินโญ่เองก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วยครับ เพราะว่าหลังจากจบฤดูกาลนั้นเนี่ยตัวของซารี่ถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือของเชลซีครับ เปิดทางให้กับแฟรงค์แลมพาร์ดอดีตตำนานนักเตะของเชลซีเนี่ยเข้ามาทำงานแทน ซึ่งในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยตัวของจอร์จินโญ่ไม่ได้รับโอกาสมากนะครับ มักจะหลุดไปเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยๆ แต่ว่าผลงานโดยรวมของทีมเชลซีในยุคของแลมพาร์ดเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากมายนะครับทำให้ตัวของแลมพาร์ดเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งในช่วงเดือนมกราคมปี 2021 ครับ แล้วก็เป็นโทมัสทูเคิล นายใหญ่ชาวเยอรมันครับที่เข้ามาทำหน้าที่แทน และจอร์จินโญ่เองเนี่ยก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งในทีมเชลซียุคของโทมัสทูเคิลครับ แล้วมันก็กลายเป็นปีทองของจอร์จินโญ่เลยครับ เพราะหลังจากที่โทมัสทูเคิลเข้ามาเนี่ยจอร์จินโญ่ก็ได้รับโอกาสมากขึ้นครับ และสุดท้ายแล้วเชลซีในยุคของทูเคิลเนี่ยก็ผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จครับ หลังจากจบฤดูกาล 2020-2021 เนี่ย จอร์จินโญ่ก็ติดทีมชาติอิตาลีไปลุยฟุตบอลยูโรครับ และในฟุตบอลยูโร 2021 นี้เอง จอร์จินโญ่ก็เป็นแกนหลักของทีมชาติอิตาลีครับในชุดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรครับ หลังจากนั้นเนี่ยจอร์จินโญ่ยังสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพร่วมกันกับเชลซีได้อีกด้วยครับ นั่นทำให้ปีนี้เนี่ยจอร์จินโญ่ถือว่าเป็นปีทองของเขามากๆครับ ทั้งคว้าแชมป์ยุโรปกับเชลซีและคว้าแชมป์ยูโรกับทีมชาติอิตาลี ซึ่งตัวของเขาเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่นักเตะจอมถล่มประตู หรือมีการทำแอสซิสต์ให้เราได้เห็นบ่อยๆ แต่เขาเองก็เป็นแกนหลักในทีมทั้ง2ทีมนี้ และแค่นี้มันก็มากพอครับที่จะส่งให้เขาเนี่ยมีชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ปี 2021 นี้ครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจอร์จินโญ่ก็ไม่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ 2021 ครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยได้รับการโหวตมาเป็นอันดับ 3 แพ้ให้กับเลโอเนลเมสซี่และโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ และแน่นอนครับกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลปัจจุบันที่กำลังแข่งขันอยู่เนี่ยครับ หลังจากที่ผ่านมา 14 นัดเนี่ยเชลซีและจอร์จินโญ่ก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้ดี รักษาตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้ต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์แล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของจอร์จินโญ่หวังว่าจะถูกใจเหล่าสาวกเชลซีกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับนักเตะคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย